ยังเหรอ อ่ะเอารู้ได้ไงอย่างเนี่ย
เนื้อมันนิ่ม
อ๋อเนื้อมันนิ่ม ครับเนื้อมันนิ่มเวลาผมจับไอ้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ มันนิ่มอ่ะมันนิ่มอ๋อก็เลยไม่ได้นะพี่ก้านบอกว่าไม่ได้ยังไม่ผ่าน แล้วแบบเวลาจับเข้าไปแข็งแข็งมันแข็งไงเซ็ตตัวมันเซ็ตตัว อ๋ออย่างนี้นี่เอง บอกว่าได้เพราะเห็นไหมครับตรงเลยที่ผิวตรงนะ ก็มาทอดปลาขายกันสักหน่อยนะดูองค์ประกอบว่ามีปลากี่ตัวใช้น้ำมันเท่าไหร่แล้วก็ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะก็ มาดูกันว่าเป็นอย่างไรแล้วเราจะขายตัวละเท่าไหร่แล้วก็เราซื้อมาต้นทุนเท่าไหร่ จะไป วันนี้เราก็มาทอดปลากันต่อนะนี่แล้วก็นี่ครับเป็นปลานิลนะประมาณปลาปลานิลประมาณสักไอ้ สักกี่ขีดเนี่ย สามขีดประมาณสามขีดได้สามขีดป่า เราก็บั้งเห็นไหมครับ มีการบั้ง บั้งเอาไส้ออกแล้วก็เอาตัวเนี้ยฮะเห็นไหมครับ ข้างๆสองอัน แต่จำพวกคีบหรือไอ้เนี่ยเราก็ ไม่ได้ไม่ได้ตัดออกนะ ไม่ได้ตัดออก แล้วหัวก็ไม่ได้ตัดออกนะครับ ครับ ตัวนี้ไม่ได้ตัดออกแก้มก็ไม่ได้ตัดออก การทอดเนี่ยเราก็ทอดไป แต่เราก็ไปล้างทำความสะอาดนะ ล้างทำความสะอาด ก็ให้มันสะอาดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเราก็ล้างทำความสะอาดนะครับผมเราล้างทำความสะอาดสมมุติว่าล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ เนี่ยตรงนี้ด้วยนะตรงท้องเนี่ยเราก็ขัดขัดหน่อยแต่ว่าบางครั้งอ่ะไอ้ร้านปลาเนี่ยมันก็ มันก็ล้างมาให้แล้วบางส่วนนะแต่ว่าเราต้องให้มีความมั่นใจสักหน่อยเราก็ต้องล้างข้างในตรงเนี้ยบางทีอ่ะดีดีมันดีมันแตกพี่ดีมันแตกเสร็จเนี่ย มันก็ตรงผิวๆมันอาจจะทำให้ขมได้แล้วก็ต้องล้างดูเหงือกด้วยนะพี่ เหงือกเนี่ยบางทีเนี่ย ก็อย่าให้ มีที่คงที่โคนนะ ที่โคนเนี่ยเราก็ล้างให้มัน แต่อันนี้มันผมจะถือมือถือไว้อันนึงนะมันบางทีมันให้ให้ดูบริบทเฉยๆว่าการล้างเป็นไงปากเปิดก็ล้างเข้าไป อืมล้างเนื้อล้างตัวนะ สมมติเราล้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่เกลือนะ คลุกๆเคล้าๆไป อันนี้ จะอาจจะแบบว่าใส่ไปเถอะใส่เข้าไปให้มันเคลือบเคลือบกับผิวปลาเนี่ยพี่เคลือบกับผิวปลาไป ใส่ไปน้ำน้ำมันหน่อยนะ ให้มันเคลือบไปเคลือบเคลือบไป เนี่ยสมมติเราล้างเสร็จแล้วเราก็พึ่งผึ่งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำสะเด็ดน้ำนะสะเด็ดน้ำโอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูขั้นตอนในการทอดโอเคจัดไป ก็มีการเร่งสักเล็กน้อยนะ ไม่เล็กน้อยสูงเลย ค่อนกลางๆมาอีกสักหน่อยอ่า แต่ไม่ได้ฟู่มากเกินไปเพราะตัวนี้มันเป็นตัวเป็นตัวหัวเร่งก็ประมาณหนึ่งเนี้ย แล้วก็น้ำมันร้อนแล้วเห็นไหมครับน้ำมันร้อนแล้วเราก็เตรียมตัวเอาปลาลงนี่ครับ ที่วางสักอันหนึ่งแล้วก็อันตัวลงว้าบ อืม มาแล้วมาแล้วเรียกเรียกลูกค้าหน่อย เรียกลูกค้าหน่อยเนี่ยเราก็ใช้น้ำมันใหม่นะครับผมแต่เพียงแต่ว่า ช่วงจังหวะนั้นน่ะเราผมไม่ได้ถ่ายทอดการใช้น้ำมันไง ถ้าเราใช้น้ำมันใหม่เนี่ยเราก็ ปลาจะสวย อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถอด อันนี้เราก็คัดคัดขั้นตอนมานะ
เดี๋ยวว่า อันนี้ยัง
ยังอ่ะ อ่ะเอารู้ได้ไงอย่างเนี่ย
เนื้อมันนิ่ม
อ๋อเนื้อมันนิ่ม
แต่มันอ่อนลง
แก๊สอ่อน เล็กไปหน่อย ครับเนื้อมันนิ่มเวลาผมจับไอ้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ มันนิ่มอ่ะมันนิ่มอ๋อก็เลยไม่ได้นะพี่ก้านบอกว่าไม่ได้ยังไม่ผ่าน แล้วแบบเวลาจับเข้าไปแข็งแข็งมันแข็งไงเซ็ตตัวมันเซ็ตตัว อ๋ออย่างนี้นี่เอง บอกว่าได้เพราะเห็นไหมครับตรงเลยผิวผิวตรงเลย
ตอนนี้ยังเรียนอยู่อ่ะ
ตัวเหยียดๆนะทอดปลาต้องให้ตัวเหยียดๆกันไป แล้วก็เขี่ยหน่อยเขี่ยนิดนึงเอาอย่าให้มันติดกันนะ น้ำมันอะท่วมเห็นปะ อืม ก็ดูครับดูกระทะใบใหญ่นะ น้ำมันทอดปลาเนี่ยเราก็ใช้โลครึ่งนะเราใช้โลครึ่ง นะครับโลครึ่ง นะเป็นน้ำมันใหม่เวลาทอดออกมาแล้วก็มันก็จะสวยงามบ้านเช่า อย่าไปกลับมันบ่อยนะพี่ ให้มันปล่อยปล่อยรันไปตามเนี้ยครับปล่อยรันไป ประมาณสัก สี่นาทีห้านาทีนะครับพี่ห้านาทีนะข้างหนึ่งประมาณโดยโดยประมาณนะพี่แต่ว่าต้องดูด้วย ต้องดูแก๊สดูอะไรดูองค์ประกอบด้วย ครับดูว่าเริ่มแล้วสี่นี่ผ่านไปประมาณสักห้านาที เราก็ไปอ่า
มามืดเป็นศูนย์มาเลยเนี่ย
กลับนะเนี่ย ครับไม่ตัวไม่ติดกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ตรงด้วยเห็นป่ะ ให้ตัวมันตรงๆพี่มันจะสวยงาม เนี่ยครับเราผ่านมาประมาณนักห้านาทีนะ เนี่ย
เพราะเนื้อมันแข็งมาได้
เนี่ยพี่การบอกว่าทอดทอดเนี่ยแล้วเนื้อมันแข็งๆเนี่ยอย่างนี้แข็งๆเนี่ยเห็นไหมครับมันไม่ลงไม่ค่อยลง
พอมันเย็นแล้วจะนิ่มใหญ่เลย
อืมไม่ลงอันนี้ยังไม่ได้ค่อยได้เนี่ยเนี่ยเห็นว่า
นิ่มอ่ะพอมันเย็นแล้วจะนิ่มโปกเปียกเลย
อืม
เวลาทอดจะเป็นนิ่มขึ้น
ถ้ามันนิ่มอ่ะเวลาเย็นแล้วอ่ะ ตัวเนื้อปลานิลอ่ะมันเย็นแล้วอ่ะมันก็จะ แฉะจะแฉะก็จะปวกเปียกไป เราก็ใส่น้ำมันลงไปอีก โอ้ ก็พัก ไว้ให้มันเสด็จหน่อย ครับ
ทั้งมันหน่อย
เอาขึ้นมาข้างบน ให้มันเสด็จน้ำมันนะเนี่ยเรามีตะกงตะแกรงรองนะนะครับ เห็นไหมครับเวลาทอดออกมาเนี่ย ปลาเนี่ยก็จะสวยงามนะ ปลามันจะเตาตรงแล้วมันมีมันจะเป็นเซตของมันนะ เซตเนี่ยเห็นว่าแข็งๆเนี่ยนะครับ ได้อยู่เห็นไหมครับ สวยงามไหม อันนี้แบบฉบับร้านข้าวแกงนะแต่ว่าถ้าเขาจะไปทอดปลาที่ขายเนี่ยขายเนี่ยเขาจะทอดสวยกว่านี้อีกเยอะ เนี่ย ดูครับ อันนี้แบบฉบับร้านข้าวแกงบาย ของเราก็สิบเอ็ดตัวนะ ขึ้นออกมาใหม่ๆเลยครับเห็นไหม ขายไปแล้วนะครับตัวหนึ่งตัวสิบเอ็ดตัวก็ ต้นทุนก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะ ขายตัวละหกสิบบาท จัดไปอย่าให้เสีย มา ได้ละ ส่งให้ลูกค้าหน่อยปลามาแล้วครับ